ค่ะวันนี้นะคะเคจะผัดกระเพราซี่โครงหมู พริกแห้งนะคะ ก็มีซี่โครงหมู พริกแห้งกระเทียม เอ่อน้ำตาล รสดีซีอิ๊วขาวน้ำปลา น้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปในพริกเลยค่ะ แล้วก็ใส่กระเพราแดง ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ใส่พริกลงไปเลย พริกกระเทียมพร้อมเครื่องปรุง ผัดให้หอมก่อน พริกแกงหอมแล้วนะคะ พริกแกงหอมแล้วใส่ซี่โครงลงไปเลย แล้วก็เติมน้ำไปหน่อยหนึ่ง เคี่ยวให้หมูเขาสุก ต่อจากนั้นนะคะใบกะเพราลงเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า เสร็จแล้วค่ะผัดกะเพราซี่โครงหมูพริกแห้ง มีน้ำหน่อยๆช่ำๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ